ดิดเมาดิดเมา
คอลเลอร์คือซูเปอร์วูเมดรวม
ไม่ได้เรียนตั้งสติ
ดูครับ
บูด้าโบซีเลย
คอลเลอร์เหมือนเป็นเมสนะซูเปอร์วับ
เมสคอลเลอร์คือเมส
ไปดู
วัว
ระวังเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมา
ปิดเลยนะ
เดินอีทมาอีทมาอีทมามาร์คดาบนะผมมาร์คแล้วอีทมาอีทมาอีทมา
ไม่มี
จะไปหรือเปล่าถ้าตายแคปแรกอ่ะ
อีทมา
มันจะขำไปนะ
ดึงอีทดึงอีทหน่อยดึงอีทหน่อย
ไอ้แค่คอลเลอร์มันเมกอะถ้าพี่โดนเมกรวบก็ไม่รู้จะว่าแล้ว
ลูกชาโลแทงลูกชาโลแทงทางเวทนะเวทนะ5 4
คอลเลอร์เมก
3 2 1
เอ้ยคอลเลอร์ตายฮาเลยนะ
อีทมากลับอีทมากลับอีทมาโอเคเดินเวทเดินเวทเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทเดินเวท
ไม่ใช่ละคอลเลอร์อยู่เสาเวท
ปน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 
แปลกว่ะ
ปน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 มาปนมาปนมาระวังรับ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 น็อตรับน็อตรับน็อต
เอาแล้ว
รับรับรับ
เกียร์บน
เดินเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีท
มันมีสองเกต
มาเดินอีทมาเดินอีทอีทอีทเสาอีทเสาอีทเสาอีทมาเสาอีทเสาอีทตรงผมนะเสาอีทตรงผมเสาอีทตรงผมเมียงเมียง
คอมมันโคตรแตกอะ
เสาอีทมาเสาอีทเสาอีทนะโอเคโอเคเดินเดินเวทมาน็อตเวทน็อตเวทนะน็อตเวทน็อตเวทเวทตรงเวทตรง5 4 3 2 1อีทมา
เราต้องตัดให้ได้อะโอ้ยเฮียละ
อีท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 
เกตแบบแยกคอ
เดินอีทบอมมัน
มันไอ้นี่นี่หว่า
รับรับน้อยรับรับน้อยรับน้อย
เสาเวทบอมเสาเวท
กลับเวทมากลับเวทมาลุกลุกรับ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 อีทรับอีทเวทสวยสวยสวยรับรับบอมรับบอมอีแคปรับบอมอีแคป
โอ้ยเฮียไม่หิว
รับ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 โอเคสวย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 รอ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 
วินะเริ่มเบรก6 วิ
ตีสองตีสองตรงผมตีสองนะตีสองตีสองตรงผมนะ5 4 3 2 1ตีสองตีสอง สเปซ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 ต่อสเปซต่อสเปซต่อสเปซต่อเวทน็อตเวทน็อตเวทมาน็อตเวทมาน็อตเวทมาเคดีเฟไปอีทดีเฟไปอีทไปอีทอีทเซาอีทเห็นเพอร์มาไม่เพอร์มาเพอร์มาเพอร์มาเซาอีทเพอร์มาเซาอีทเพอร์มาเซาอีทนะมาเซาอีทเพอร์มาเซาอีทเซาเวทเซาเวทตรงตรงผมนะตีหนึ่งตีหนึ่งรับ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 ตรงผมนะตรงผมจับตรงผมนะ5 3 2 1 drop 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 อีทมาอีทมาสเปซอีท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 ได้
รับหน่อยรับหน่อยรับ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับรับ
อ๋อจุ่มเหรอ
สเปซเวทสเปซเวทสเปซเวทไป
ไอ้ผมกดอีไม่ติดไอ้สัตว์เอ้ย
ตีบอมรอตีบอมมันนะตีบอมมันจะเข้าอีกทีนึงเวทมาเวทมาเดินเวทมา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 ฟูลเกตนะฟูลเกตเวทมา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 
ต้องจ่ายข้อมูลหรอกไม่งั้นแพ้แน่เลย
ไอ้อินโฟมานะ
เวทมาเวทมา
2 ดิส12 ดิส
เวทมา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 
เอ้ยวันนี้มานอตอีนะเฟอินโฟอ่ะ
อ่าฮะ
นอตอีตรงโฟอ่ะ
โอเคเวทมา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 ยังไงเนี่ย
มีใครอยู่อีกตีหนึ่งปะเหลือกี่คน
โอเคโอเค
ดูดิเดเลยก็รู้แล้วให้เอ็มทีเดียเลย
เหลือ6ไป3
เดียวเอาตัวเดียวเสื้อผ้าเอ็งเกตเสื้อผ้าได้ผ้าได้
ตีหนึ่งหายไปสองแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องบิ๊กแคป
มาร์คตีบอมแล้วนะผมมาร์คตีบอมแล้ว
เขาเล่นกับเฟอร์เอ็กอินโฟที่โชคน็อตอี
เราไปเอาเฟซโฟได้มาได้
เวทมาเวทมา
มีตีเติร์ด
ฮัลโหลนี่
ขึ้นมาที่อะไรนะ
คนให้อยู่นะข้ามแต่หนูข้ามนะเราทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ไป
เมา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 
ยังไงแน่เฮียเป็นคนตายไหม
ไปน็อตเวทไปน็อตเวท
ไปอินโฟบอมสองอยู่ตรงนี้พี่สองตัวบอมเอามันปะบิดเลยสองตัวเลยมันเดินตามตัวอยู่
เพื่อนขึ้นมา
ฆ่าบอมได้นะ
เอากับคนคนละเซ็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีบอมอินวิทอยู่ข้างหลัง
วางไว้ได้นะครับ
FAKE INFO อ่ะ
ใช่ใช่63
ไอ้เจอนะข้างหน้าเจอแล้วนะพี่เจอนะข้างหน้าไปอินโฟหมดเลย
เดินอีทมา
อันนี้หลังครับเลยหลังครับ
อีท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 สปิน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 ตีสองนะตีสองสปิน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 เสาตรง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 อีทมาอีทมายังอีทมาอีทมาอีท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 เดินอีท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 อีทมาอีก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 อีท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 ตรงผมอีทตรงผมยังอีทตรงผมอีทตรงผมนะฮะรอกินยามันกินยาตรงผมนะ
กินเหล็กไหม
นึงหนีหมดเลยเฮียเอาเมตรนะเมตรในเรานะ5 4 3 2 1ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเดินน็อตไปเดินน็อตไประวังระวังเดินน็อตไป
ไปอยู่
เดินน็อตไปเดินน็อตไปรับอีทไปเรื่อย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 รับอีทมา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 ระวังโชกระวังโชก
เราบันเทิงบันเทิงบันเทิง
รับรับรับเสาเสาอีทมาเสาอีทมาเข้าโชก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 มา
ระวังฮิตเพื่อน
เข้าโชกมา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 
เพื่อนมา
ในเรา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 ลุกในเราลุกในเราใน5 4 3 2 1 drop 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 เสาอีทไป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 อีทเลยไปอีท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 เดินอีทเดินอีทเดิน
มองแล้ว
เดินอีทได้สเปซอีท
ลุกมันลุกมันลุกมันวิทมันวิทบอมเสาเสาอีไกลไกล
สเปซอีทสเปซอีทรับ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 อีทเฮ้ยเขาเฟกป่ะอีทมาเวทกลับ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 มาเวทรอรอกลับมาเวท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 เวทลุกน็อตเวทน็อตเวทตรงผมน็อตเวทตรงผมนะ5 4 3 2 1
สวย
สวยตายดอกเด็ดตายดอกเด็ดตาย
รับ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 อีทมาอีทมาอีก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 อีทมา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 
ตัวเดียว
ได้ได้ได้อีทมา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 อีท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 โอเคลุกในเราลุกในเราอีกเกียรในเรานะ5 4 3 2 1 drop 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 drop
สวย
เช็ครูเช็ครู
ถามดาวด้วย
อีกตัวเลยอีกตัวเลยอีกตัว
ค่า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 
เออตัว
คิดแนบหน่อยฮัลโหล
กับฟูเป็นดังอย่าแคบไอ้เขาเรียกเลย
คิดแนบหน่อยคิดแนบหน่อย
นี่ก็คงมันแคบหรอ
เออเนี่ยน้ำตาลตามของ
ตีบอม
บอมบอมเข้าเต็มเลย
เฮ้ยเขา
สเวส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 พุทพุทพุทสเวส
คืออะไรวะเนี่ยมันจะรีบไม่รีบ
กังฟู
ลง
ฆ่าเลยตีมันฆ่าฮัลโหลเออ
ไอ้เหี้ยไม่รอ
ระวังระวังบอมลุกบอมลุกรับรับรับ
เดี๋ยวนะคนมันเหลือแค่นี้เหรอ
อีทมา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 ฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพอีทมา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 อีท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 
ไม่ทันเมื่อกี้
ฮ่าฮ่าอีทมาอีทมาเดินน็อตน็อตไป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 ฮิวผมหน่อยดิผมจะตายแล้วฮิวผมหน่อย
ติดอะไร
น็อตมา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 
ติดต้นไม้
มาน็อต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 มารีเซ็ตรีเซ็ต
รับหน่อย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 
รับรับรับหน้ารับหน้า
หายตัว
ไปน็อตเวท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 ไปอีกน็อตเวทไปอีกลุกชาโลนะชาโลแทงชาโลแทงในเรานะ5 4
ทำไมมันเหลือแค่นี้วะ
2 1 เน็ตน็อตเวทไปน็อตเวทไปน็อตเวทไปเดินน็อตเวทเดินน็อตเวทเดิน
เราแลกยากไปทิวเลอร์เราเหลือน้อย
เดิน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 อ่าฮะเดิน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 
ค่อยๆ
ลิเกียลิเกีย
เขาดูเล่นดีขึ้นนะไอ้เหี้ย
ลิเกียนานจังน็อตเวทมาน็อตเวทมา
เดี๋ยวเราได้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 
เวทมาอ่าฮะ
หนึ่งการ์ดฮัลโหล
รอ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 
มีละมีละ
ฮัลโหลเต็ปอัพไปเวทหน่อยไปเดี๋ยวเต็ปอัพไปเวทหน่อยเดี๋ยวรอช้อนนี่อะไรอ่ะ
เหี้ยเมมจัดเลย
รอช้อนหน่อยครับ
พูดเลย
ลีเกียนะจะเล่น
อีทนะอีท
ระวังน็อตอีท
น็อตเวทมาน็อตเวทมาน็อตเวทมาน็อตเวทน็อตเวทเดินน็อตเวท
วิ่งลิเบอร์ตี้มาสองดิสบอบ
เดินน็อตเวทมา
น็อตเวท
น็อตเวทมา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 ดิเวทมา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 ดิ
เมาแล้วนอนเราเอ้ยเอ็งเกตเอ็งเกตเอ็งเกต
ฮะ
เอ็งเกตได้นะเอ็งเกตได้นะ
โอเคน็อตน็อตน็อตต้องผมนะน็อตต้องผมนะน็อตต้องผมมา5 4 3 2 1 drop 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 แล้วไปเวทไปเวทไปเวทเดินไปเวทเดินไปเวทใครเวทกูใครเวทกูใครเวทกูใครเวทเลยกูใครเวทเลยกูใครเวท
เหมือนจะแบบไม่พร้อมกันแต่ก็ตาย
กูใครเวทฮัลโหลเวท
แล้วเอ็งเกตแล้วเอ็งเกตแล้ว
เฮ้ยหลบหน่อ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 ย
เวทเวทฮิวเบบี้หน่อยฮิวเบบี้ฮิวเบบี้ฮิวเบบี้
ไม่เป็นไรตาย
เวทเข้าโชกมาเซาเวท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 แล้วไปอีทเซาเวทแล้วไปอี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 ท
จับตาดู
แล้วไปอีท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 
มือฉกาจดีว่ะ
แล้วไปอีทแล้วไปอีทแล้วไปอีท
ระวังระวัง
จับอีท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 จับ
มีละมีละ
รอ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 อีทมาอีทมาอีทมาอีทลงมาซ้ำนะต้องผมนะต้องผมนะซ้ำต้องผมซ้ำต้องผมรอรอกลับเวทมากลับเวทมากลับเวทมารอรับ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 เวทมากลับเวทมารับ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 
ต่อยก่อน
เวทเวทเวทอีทต้องผมอีทต้องผมนะ5 4 3 2 1 drop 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 ไปเวทไปเวทไปเวทเดิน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 เวทต่อเวทเข้าโชกเวทเข้าโชก
โชกเข้าโชก
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบใจเย็นเดียว
เดินเดินเดินรับอีกแคป
รับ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 
หาย
เวทมาเวทมาเวทมา
เขาวิ่งตายเขาวิ่งตาย
วิ่งตายเวทมาเวทมาเรามีอะไรเคยอยู่
เดินไปก่อนเดินรอลิเกียได้รีเซ็ตก็
รีเซ็ตได้รีเซ็ตได้เราเพื่อนรีเซ็ตได้เย็น
รีเซ็ตรีเซ็ตรีเซ็ต
เรียมเบรกพร้อมนะครับ
ฟ้ากำลังมา
รอช้อนฮัลโหลลงมาลงมาไม่ขาชกผมจะช้อนลึก
เติม
เอ้ยมีเติมด้วยเหรอ
รอรอวี
เอาสอง
รอช้อน
เอามาสองเซนไง
ตะการนี่หว่าตะการช้อนนะช้อนน็อตอีนะ5 4 3 2 1
นกตายไปแล้ว
ไม่คอเลอร์ว่ะ
เซาอีทมาเซาอีทมาลงมาลงมาลงมากลับมา
เล่นทีเผลอเหรอ
เนี่ยนบอยู่นี่
เซาอีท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 ฮัลโหลเซาอีทเซาอีทเซาอีทฮัลโหล
เขาเล่นเราดับไม่ตีเขาเล่นออกได้ดีมาก
หนมมันไม่จ่ายข้อมูล
เซาอีทมาตาร์ระวังเซาอีทมาอีกเซาอีทมา
เดี๋ยว
เซาอีทเซาอีทเซาอีท
อะไรไม่ต้องรีบ
เซาอีทเซาอีท
8วินะ8วินะ
เซาอีทเซาอีทเข้าโชกไปเลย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 เข้าโชกไปเข้าโชก
บอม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 
รับรับ
เรียมเบรกมีแล้วนะ
เซาอีทเดินเดินเดินก่อนเดินก่อนได้ไหมเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาซี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปได้
เอ็มลองโดดติด
กระชาเราจับในโชก
มันไม่เข้านะมันไม่เข้านะ
เข้ามาเข้ามารอเซตในโชกให้หน่อยดิเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
จะดึงยาวๆก็ดึงเลยแต่เดียว
ดึงเลยดึงเลยเดินออกมา
ดึง
เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา
แทงปล่อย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 
อีทมาอีทมาอีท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 
มันไม่ตามหรอก
ครับคิว
รอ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 
ไหลมาแต่เดียว
มาดันมาแล้วมาดันมาแล้ว
กลับมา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 จับหน้าชกหน่อย
ตัวเดียวมาตัวเดียว
เดี๋ยวต้องดึงไกลๆต้องดึงไกลๆต้องดึงไกล
โอเคกลับอีทมา
ผมว่าภาพมาว่ะ
ดิวรอชนให้ไหมล่ะ
โอเคลุกชาโลแทงนะชาโลแทงชาโลแทงในเรานะ5 4 3 2 1
พอเขาดันมาใช่ปะคอลเลอร์สั่ง
ๆค่อยๆได้
เธอนอต
คิดแนบคิด
แล้วก็ตายในโชก
กลับมากลับมากลับ
เราใช่ไหมตาย
อย่าให้มันพุทมาอย่าให้มันพุทอย่าให้มันพุทอย่าให้มันพุท
ครับพี่
แทงโฮแทงโฮใน
ทะลุไปให้ได้ทะลุไปให้ได้กดยา
แทงโฮในโชกแทงโฮในโชก
อย่าพูดเยอะ
แทงโฮในโชก
คลิปอยู่แล้ว
มาหมดแล้วโอเคโอเคลุกหน้าโชกลุกในโชกลุกในโชกลุกในโชกโอเคโอเคเดินเดินเดินเซาเวสมาเดินเซาเวสเดินเซาเวส
เริ่มไหลมาแล้ว
ในโชกในโชกลุกในโชกลุกในโชกลุกในโชกในโชกของผมนะ5 4 3 2 1 drop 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 drop
ยอมรับด้วยยอมรับด้วยยอมรับด้วย
รับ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 อีมาอีมาอีมารับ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 
ต้องกินยา
อีมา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 น็อตอีเดิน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 เดิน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 น็อตอีเดินน็อตอีก่อนเดินน็อตอีก่อนเดิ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 น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮิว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 
อืม
น็อตอีมาน็อตอีมาน็อตอีมาเราจะอยู่ไหนเลยฮิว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 น็อตอีมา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 ลุกในเรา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 ในห้า
มีแล้วมีแล้ว
เสาเสานะเสานะ5 4 3
ไปกินโฟอยู่เวนนะพี่มันเข้าหลังตังปูบแล้ว
ตาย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 แทงได้แทงได้ตายตาย
หามเตะกลับมาให้แล้ว
ไหลอีมาไหลอีมา
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไหลอีมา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 โอเคแลบล็อตแลบน็อตเวท
เวทชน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 
แลบน็อตเวทไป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 
ในเราเนี่ยเห็นไหม
ฮะฮะฮะแลบแลบแลบเวทแลบน็อตอีทแลบน็อตเวทแลบน็อตเวทไปเรื่อย
รับหน่อยรับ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 หน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
แตกเพิกแตก
เดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินน็อตเวทไปเรื่อยเดินน็อตเวทก่อนน็อตเวท
ตลาด8
เดินน็อตเวทก่อนเดินน็อตเวทฮะฮะลุกตรงผมนะตรงผมตรงผมใน5 4
ยังมีงางลาบมาแต่ไกล
ไปน็อตเวทข้ามน็อตเวทข้ามน็อตเวทข้ามน็อตเวทเลยข้ามน็อตเวทเดิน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 ข้ามน็อตเวทไปข้ามน็อตเวทข้ามน็อตเวทข้ามน็อตเวทไปข้ามน็อตเวทเดิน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 
สวยสวยใครได้ใครได้ไม่ต้องรีบ
ใครเลยใครเลยใครเลย
วางบอม
มันไขหรือมันทิ้งวะเอ็มอันเนี้ยอันนี้กูทิ้ง
เดิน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 
ข้างหน้าตรงคะแนนเรื่อยๆนะพี่ข้างหน้ากลับไม่ทันนะ
เดินก่อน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 อีตรงผมนะอีตรงผมนะ5 4 3 2
ขอบคุณกดอาชีพด้วย
ไปเวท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 
บิลเลตบิลเลตเข้าเวทบิลเลตเข้าเวทบิลเลตเข้าเวท
ต่อเวทต่อ
เดมอนเดมอนเดมอนได้ปะเดมอน
น็อตเวทต่อน็อตเวทต่อน็อตเวทต่อ
ฮัลโหล
เข้าชกเดิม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 เดิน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 เข้าชกเดิมเข้าชกเดิมเข้าชกเดิมเดิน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 แทงแทงระวังนะ
ฮัลโหลระวังเจ
ล้างล้างหน่อยล้างหน่อย
ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า
เรียมมีแล้วเรียม
หิวหน้าหิวหน้าหิวหน้าโอเคเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีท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 อีทมาอีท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 โอเคโอเค
ตีแล้วอีจะเข้า
น็อตเวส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 ต้องผมน็อตเวสต้องผมน็อตเวสต้องผมใน5 4 3 2 1 drop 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 drop
อีเข้าอีเข้าเสาอีเข้านะ
ข้ามเวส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 
เดินต่อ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 
ข้ามเลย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 ข้ามเวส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 
แพนด้าเข้า
เดินต่อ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 
เหี้ยแทงเนี่ยตีมันเข้าไป
เราจะดูเคนในเราไปเลยเคนในเราไปเลยจะดิว
ไม่มีไม่มี
8 วินะ
รอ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 
เซิร์ฟมันแตกมันตามไม่ทัน
ได้
โชกนะโชกนะ after GA after GA เอา5 4 3 2 1 drop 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 คายหมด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 แล้วกลับมาโฮกลับมาโฮรุดแล้วกลับมาโฮ
ดิวโฮได้ใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
กลางฟูอยู่นอตอีนะนอตเวสเป็น FAKE INFO ตอนนี้
แบงก์ก่อนนะ
โอเคโอเคเซาเวสมาเซาเวส
แบงค์คุยอะไรวะไอ้เหี้ย
26M
ถามจริงเล่น
เซาเวสมาเซาเวสมา
สู้อยู่กับพี่แบงค์ด้วยเหรอ
ตอนนี้แยกแล้วตอนนี้แยกแล้วตอนนี้แยกแล้ว
แบงค์ได้แบงค์ได้
เมา
เป็นหลักฐานนะเนม
เดินเวสมา
ตั้งสติครับ
ไอ้เหี้ยต่างฝ่ายต่างบอกไม่รีเกียร์แต่มากันไม่หยุด
มันเรีย
อันนี้คือขึ้นมาไปแบงค์เหรอ
ต้องรู้เชิงเว้ย
เอาจริงเราวนไปเข้า FAKE INFO ให้มันจบๆไปเลยได้นะผมว่า
เออมาดิมาดิไว้แม่ง
เฮ้ยไม่เดี๋ยวมันก็มาอีกไปนะพวกฟินเรา
ไว้
ผม
ให้เอ็ม
คนเดียวผม 26M คนเดียว
ไว้สองรอบ
ระวังระวัง
เล่าเล่นไปเถอะ
กลับเซาเวสมากลับเซาเวส
ได้ผมกำลังไป
มันคือ3กิวเหรอ
ไปแล้ว
กังฟูอยู่อีกังฟูอยู่
ตอนนี้มันวิ่งไป
FAKE INFO ขึ้นมา
มันสเปซลิฟแล้ว
เอาแล้วเหรอโอเคมากลับมากลับมาเซาเวสไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมากลับมากลับมาใจเย็นใจเย็น